เอาตัวนี้ ตัวนี้พี่แพงสุดและ10 ล้าน
โอ้ยมันเล็กเกินไปพี่น้องพี่ใส่ไม่ได้หรอก
พี่ ร้านเรามีไซส์ นี่ค่ะคละสีมาให้อย่างดีพี่สีขาว
ใช่ นี่ค่ะ
อันนี้ก็สวยสำหรับ
มันเล็กเกินไปค่ะน้องพี่ใส่ไม่ได้ค่ะดูหุ่นพี่ค่ะพี่ต้องใส่ไซส์ XL เท่านั้นเข้าบ้านดีกว่าไม่อยากคุยแล้ว
เขา นี่แกทำยังไงดีกับมัน เอาอย่างนี้ไหมแก
มันเรื่องมาก
เราบอกว่าฟรีแล้วทีนี้อ่ะเราก็จะแบบติดป้ายไว้ว่าจับแล้วเนี่ยต้องซื้อ ถ้าไม่ซื้อจะฟ้องศาลด้วยแก
โอเคงั้นเริ่มแผนได้
ว่าไงคะ
โห
โอ้บ้าน
บ้านพี่เนี่ยก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อยู่แล้วค่ะ
เหมือนห้างหนูเลยค่ะ อันนี้เราให้ฟรีนะคะพี่
ใช่ค่ะให้ฟรีหมดเลยค่ะพี่อยากได้ตัวไหนพี่ก็เลือกมาเลยค่ะ
เกียรติถือค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาไปค่ะ
นี่ค่ะ
ไม่ค่ะ นี่ก็ได้แล้วค่ะพี่
นี่พี่หนูว่าเขาเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าดูสิจากเสื้อร้านอ่ะเขาจะให้เราฟรีได้ยังไงเขาก็ขาดทุนสิว่าไหม
ถ้างั้นเขาจะไปแจ้งตำรวจมาจับเราแล้วเขา ก็จะมายึดบ้านเราหรือว่าจะมา
สมมุตินะ พี่หยุดก่อนพี่หยุดก่อน
เอาเงินเรานะ
สมมุตินะสมมุติ
งั้นพี่